You make me feel so.
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเล็กเซอร์วิสนะครับวันนี้นะครับมี Samsung นะครับ J2 นะครับ ติดล็อก Gmail นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาปลด Gmail นะครับ หน้านี้นะครับต้องใส่ Gmail ถึงจะผ่านนะครับ เดี๋ยวมาปลด Gmail กันนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราปลด FRP เสร็จแล้วนะครับ ปลด Gmail นะครับเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับส่งงาน นะครับ ส่งงานปลด Gmail เครื่อง J2 นะครับ โอเคสวัสดีครับสนใจจะส่งเครื่องมาปลดนะครับปลด Gmail ปลดรายเดือนนะครับ ส่งมาได้ที่ช่างเล็กนะครับ